เป็นแบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ A B นะคะ จะเป็น pop up นะคะ1สลับ1นะคะโอ้โห โผล่มาสักขนาดนี้ ดูดีมากนะคะสำหรับ C crab ปูนะคะ D dog E ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ จะเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เปิดไปปุ๊บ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 นะคะ ก็จะสลับหน้ากัน อ้าว มาแล้ว Lion นะคะ Lion L Lion ดีมากเลยนะคะ ดีมากเลยนะคะ โอ้โห O R นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พุ่งออกมาแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ๋ามันเป็นการเรียนรู้นะคะ ที่ทะลุนะคะสามมิติแบบนี้เลยนะคะ โอ้ยกระต่ายมาแล้วจ้ากระต่าย โอ้โหน่ารักน่ารักอ๋อพุ่งมาแบบนี้เลยนะบอกให้ว่าชุดนี้นะคะ วันนี้ราคาโปรที่มันถูก โอ้โหปลาแบบนี้ ใครจะไม่อยากอ่านหนังสือมันเป็นแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยรู้สึกว่าเล่มหนึ่งเนี่ยโห135เฮ้ยเราทำราคาผิดบอก ปกติเล่มหนึ่งอ่ะ135ว่าถูกแล้วปะ อ๋อเหรอ เออวันนี้นี่ <laughs> มาลดอีกเหรอ อ่ะให้ดูกอไก่ก่อนกอไก่ยังกอไก่ กอไก่โอ้ยคอควายมาแบบ จริงเหรอ โหนะที่270นะวันนี้มาลดจ้าลดจ้าลดในไลฟ์